โอ้ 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 Oh my God. Sick, sir, sir, sick, sick, sick. โอ้โห รถทัวร์ ใช่ ใช่
You alright?
รถทัวร์ รถทัวร์ โทร โทร โทรเรียก 116 1669 เลย แขนหักเลย พี่โทรเลย 1669 อะ
ขอเปิด
ต้องขอเจ้าของร้านไม่อยู่
เจ้าของ มีเบอร์ไหม
เปิด 3 โมงเช้าเนี่ย
เป็นสามารถดูผ่าน
มอไซค์ชนเขา
อยู่ไปสังกัดอยู่แฟร์เท็กซ์ เดี๋ยวเรียกชื่อ เราไปวิ่งตอนกันทุกเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเขาช่วยเล่าเหตุการณ์นะครับ ตอนนั้นเราเจอเหตุประมาณกี่โมงกำลังทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ ช่วงนั้นก็ประมาณ7 โมงเช้าครับผมวิ่งอยู่แล้วก็มีแบบเพื่อน3 คนก็วิ่งตามแบบ
ไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า
วิ่งตาม ใช่ครับ
แล้วเราเห็นเหตุมันเกิดยังไงครับตอนนั้น
ก็มันมีแบบ รถบัสเขาจอดอยู่แล้วก็เหมือนแบบ มีแบบ มอเตอร์ไซค์ไปครับแล้วก็ฝรั่งก็ขี่ ปั่น
ปั่นจักรยานไป
ใช่ครับปั่นจักรยานไปเกี่ยวกับรถแล้วก็ตัวก็ ไถเข้าไป
อืม
ในล้อครับ
แล้วเขาได้รับบาดเจ็บเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับแขนนี่เห็นในนี่ครับกระดูกใช่ครับแล้วก็เนื้อถลกมาเลยครับ
กระดูก หลังจากที่เกิดเหตุนี่รถบัสนี่เขาได้ลงมาดูแลหรือไม่ได้ลงมา
ก็ เขาก็ขี่ไปเลยครับ
ขี่ไปเลยไม่เบรกเลย
ไม่เบรกครับ
ตอนนี้ใครหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเราทำไงเราแจ้งเจ้าที่อะ
แล้วก็ผมก็ไปมีพี่ ผู้หญิงเขามาช่วยครับพาไปโรงพยาบาลครับแล้วก็ใช่ครับ
พาไปโรงพยาบาล พอเราเจอเหตุการณ์นี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ตกใจครับ
อืม
แบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนั้นก็อึ้งไปแป๊บนึงครับ
อืม
เราพยายามแบบตั้งสติแล้วก็แบบหาแบบคนช่วย
อืม
ตอนนั้นฝรั่งเขาล้มไปยังไงพี่ล้มนอนไปเลยเหรอ
ใช่ครับเขา นอนไปใน
ฝั่งไหนฝั่งฟุตบาทฝั่งล้อรถครับ
ฝั่งล้อเลยครับเขาเข้าไปในล้อเลยครับแล้วก็แขนก็โดนล้อครับ
ศีรษะนี่โดนไหม
ไม่โดนครับแขนเขาไปโดนล้อช่วงไอ้ข้อศอกครับโดนล้อ
ไม่โดน
ขับรถก็ต้องระวังครับ
อืม
ช่วยกันระวังเพราะว่าเส้นนี้เขาก็ทำทางด้วยครับ
มีทางบ่อย
ใช่ครับเขาทำทางแล้ว ทางมันแคบเลยครับต้องระวังครับ